สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับผมชุดนี้นะครับ เป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ 100 แอมป์นะครับ 1 ชุดนะครับ ประกอบไปด้วยเครื่องชาร์จไฟบ้านเข้าแบตเตอรี่นะครับ0ถึง100%ใช้เวลา 5 ชั่วโมงเต็มนะครับ มีตัวแปลงไฟขนาด 3,500 วัตต์นะครับ pure sine wave นะครับ แถมไปให้นะครับ พร้อมสายเชื่อมต่อกับถ้าลูกค้าจะประสงค์ใช้เจาะยึดก็สามารถทำได้นะครับ ตัวนี้เราก็ทำขั้วไปลูกค้าก็ใช้งานง่าย ๆนะครับ หุงข้าวเสียบพัดลมเสียบตู้เย็นเสียบอุปกรณ์ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งสองช่องนะครับ ช่องนี้ก็ได้ช่องนี้ก็ได้นะครับ วิธีใช้งานก็แค่เสียบมันลงไปครับ เปิดสวิตช์ใช้งานได้เลยครับ ระบบไฟ 220 โวลต์นะครับ 3,500 วัตต์นะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งหรือเราจะไปต่อแอร์ 24 โวลต์เราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แอร์ 24 โวลต์ก็ใช้งานได้นะครับ กล่องใบนี้ใช้กับแอร์ 24 โวลต์จะได้อยู่ที่ 1-2 คืนนะครับ ที่ผมเคยทดลองนะครับ กับแอร์ที่ผมใช้ เปิดกลางวันจะได้อยู่ประมาณ 15 ชั่วโมงนะครับ กลางวันอย่างเดียวนะครับก็ถ้ากลางคืนจะได้มากกว่านี้ เพราะกลางคืนอุณหภูมิจะเย็นไม่ได้ไปสู้กับแดด ก็ทำให้เปิดได้นาน เครื่องชาร์จตัวนี้ก็เหมือนที่บอกครับ0ถึง100%ใช้เวลา 5 ชั่วโมง มีแจ็คเอดิสัน 2 ช่อง มีเบรกเกอร์ 1 ตัวนะครับ มี USB 4 ช่อง ตรงนี้จะเป็น Type C กับ 3.0 fast charge ปุ่มปิดแยกนะครับ ด้านนี้ก็จะมีอีก 2 ช่องนะครับ แล้วก็เป็นช่องเหมือนในรถยนต์ ช่องระบายความร้อนนะครับผม แล้วก็ BMS แบบ smart ดูค่าผ่านมือถือ ด้านในก็จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตยี่ห้อของ CATL นะครับ ประกัน 2 ปีนะครับ ตัวนี้จะเป็น LiFePO 4นะครับ8S นะครับผมจะใช้แบตเตอรี่ 8 ลูก ยิง spot จากโรงงาน สาย balance สวยๆ ตามนี้เลย อันนี้คือสาย balance เขานะครับ สวยกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วอันนี้ก็จะมีฝาปิดอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับลูกค้าเที่ยวไม่เยอะนะครับ 1-2 คืน มีแอร์ 24 โวลต์นอนสบายๆ หุงข้าวได้ ใช้พัดลมได้ ใช้อุปกรณ์ต่างๆ ได้ดูค่าผ่านมือถือ มีเบรกเกอร์ระบบตัดการทำงานปิดปุ๊บทุกอย่างก็จะดับในระบบนี้นะครับ มีความปลอดภัยสูงนะครับแล้วก็จะมีขั้วแดงดำสำหรับลูกค้าต้องการต่อโซลาร์เซลล์เพื่อไปใช้ MPPT 1 ตัวชาร์จโซลาร์เซลล์สามารถชาร์จไปใช้ไปอันนี้ก็ทำได้นะครับ ก็สามารถต่อขั้วนี้ก็ไปใช้งานได้อีกนะครับ สามารถชาร์จโซลาร์เซลล์ก็ได้ ลูกค้าสามารถสั่งมาได้เลยให้ผมต้องการชาร์จไฟบ้านชาร์จโซลาร์เซลล์อะไรอย่างนี้ก็คือเราสามารถจัดชุดให้ได้นะครับ ติดต่อได้ก็ตามนี้เลยนะครับผม นัดรับเองได้ที่เสรีไทย 41 นะครับ ชุดนั้นก็เหมือนกันนะครับ ชุดนั้นด้านในก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะครับ เป็น 314 แอมป์ตัวนี้จะเป็น 100 แอมป์24 โวลต์นะครับ ประกัน 2 ปีทักได้ตามนี้เลยครับ แบตเตอรี่จะมี balance active balance นะครับ แล้วก็ balance ก่อนประกอบแน่นอนนะครับ สามารถดูค่าผ่านมือถือได้เลย อันนี้ก็จะมีฝาปิดและมีฝาเหล็กปิดอีกชั้นหนึ่งนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอน สนใจทักกันมาครับ